สวัสดีตัวโน้ตทั้งเจ็ด ก็จะมาร้องเพลงให้ฟัง มีใครชื่ออะไรบ้าง ฉันขอแนะนำให้เธอรู้จัก โดเป็นโน้ตตัวแรก เรให้เสียงสดใส มีเสียงหวานกว่าตัวไหนไหน ฟาร้องเพลงทุกวัน ซอนตัวนี้เสียงดังเข้าท่า ลาเสียงไพเราะดี ทีตัวสุดท้ายทั้งเจนนี้ ก็พร้อมร้องเพลงให้ฟัง โดเรมีซอลซอลลาซอลมีฟาซอลฟามีเล โดเรมีซอลลาทีซอลลามี สุขจังเมื่อได้ยินเสียงเพลง สุขจังเมื่อได้ยินเสียงเพลง ซอลลาทีโด
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในห้องเรียนดนตรีออนไลน์ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ของโรงเรียน อนุบาลพานทองวัดหนองกระทุ่ม พบกับคุณ Kru Torr ว่าที่ร้อยตรีชัชนะเฮงสกุลนะครับ วันนี้คุณ Kru Torr จะมาสอนในเรื่องตัวโน้ตและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ ว่าจะมีตัวโน้ตและสัญลักษณ์มีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ไปเลย ตัวโน้ตคือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกระดับเสียงดนตรี และความสั้นยาวของบทเพลง ตัวโน้ตจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของในบทเพลง ตัวโน้ตนั้นนะครับคือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้กำหนดเสียงสูงหรือเสียงต่ำและกำกับจังหวะช้าหรือจังหวะเร็วในบทเพลงนะครับ เพลงที่เราได้ยินได้ฟังนั้นแต่งขึ้นโดยการนำตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงๆต่ำๆมาร้อยเรียงให้เกิดเป็นทำนองเพลงที่ไพเราะน่าฟังนะครับ ตัวโน้ตต่างๆที่ใช้ในการแต่งบทเพลงนั้นมีอยู่ 7 ตัวนะครับ แต่ละตัวจะมีระดับเสียงสูงต่ำแตกต่างกันนะครับ มีทั้งหมด 7 ระดับเสียงดังนี้ โน้ตดนตรีไทย โน้ตดนตรีไทยมี 7 เสียงดังนี้ 1. เสียงโด 2. เสียงเร 3. เสียงมี 4. เสียงฟา 5. เสียงซอน 6. เสียงลา และ 7 เสียงทีครับ ต่อไปนะครับเรามาทำความรู้จักกับแผนภาพระดับเสียงตัวโน้ตกันนะครับ ตัวโน้ตตัวที่1นะครับมีระดับเสียงต่ำที่สุดนะครับนั่นก็คือเสียงโดนะครับตัวโน้ตตัวที่2นะครับมีระดับเสียงสูงกว่าเสียงโด1เสียงนั่นก็คือเสียงเร ตัวโน้ตตัวที่3นะครับมีระดับเสียงสูงกว่าเสียงเร1เสียงนะครับนั่นก็คือเสียงมีครับ ตัวโน้ตตัวที่4นะครับมีระดับเสียงสูงกว่าเสียงมี1เสียงนั่นก็คือเสียงฟาครับ ตัวโน้ตตัวที่5นะครับมีระดับเสียงสูงกว่าเสียงฟา1เสียงนะครับนั่นคือเสียงซอนนะครับ ตัวโน้ตตัวที่6นะครับมีระดับเสียงสูงกว่าเสียงซอน1เสียงนั่นก็คือเสียงลาครับและตัวโน้ตตัวที่7นะครับมีระดับเสียงสูงกว่าเสียงลา1เสียงนั่นก็คือเสียงทีนะครับนี่ก็คือการไล่ระดับเสียงต่ำไปหาเสียงสูงนะครับก็จะได้เป็นโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาไล่ระดับเสียงสูงไปหาเสียงต่ำบ้างนะครับก็จะได้เป็นทีลาซอลฟามีเรโดนะครับนี่คือการไล่ระดับเสียงสูงลงมาหาเสียงต่ำนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบันไดเสียงนั่นเองนะครับนักเรียนสามารถลองฝึกไล่เสียงกันดูได้นะครับ สัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกว่าตัวโน้ตตัวนั้นนะครับมีระดับเสียงสูงหรือระดับเสียงต่ำนะครับก็จะมีสัญลักษณ์เป็นตัวจุดนะครับถ้าเมื่อใดก็ตามเราเจอสัญลักษณ์ตัวจุดอยู่ด้านบนของตัวโน้ตนะครับนั่นแสดงว่าตัวโน้ตนั้นมีเสียงสูงนะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามสัญลักษณ์ตัวจุดเนี่ยมันอยู่ด้านล่างของตัวโน้ตก็แสดงว่าเสียงตัวโน้ตนั้นเป็นเสียงต่ำนะครับ ระดับเสียงโด เร มี ฟา ซอล ลา และที สามารถใช้อักษรภาษาไทยและอักษรภาษาอังกฤษได้ดังนี้ เสียงโด แทนด้วยอักษรไทยคือตัวดอเด็ก แทนด้วยอักษรอังกฤษคือตัว C เสียงเร แทนด้วยอักษรไทยคือรอเรือ แทนด้วยอักษรอังกฤษคือตัว D เสียงมี แทนด้วยอักษรไทยคือมอม้า แทนด้วยอักษรอังกฤษคือตัว E เสียงฟา แทนด้วยอักษรไทยคือฟอฟัน แทนด้วยอักษรอังกฤษคือตัว F เสียงซอน แทนด้วยอักษรไทยคือซอโซ่ แทนด้วยอักษรอังกฤษคือตัว G เสียงลา แทนด้วยอักษรไทยคือลอลิง แทนด้วยอักษรอังกฤษคือตัว A เสียงทีแทนด้วยอักษรไทยคือทอทหาร แทนด้วยอักษรอังกฤษคือตัว B โน้ตดนตรีสากล การเขียนโน้ตดนตรีสากลนั้นจำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆ ดังนี้ โน้ตดนตรีสากลคือเครื่องหมายที่ใช้แสดงความยาวและระดับเสียงสูงต่ำของเสียงดนตรี ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ระดับเสียงของตัวโน้ตดนตรีจะทราบได้จากตำแหน่งบนบรรทัด 5 เส้น นอกจากนี้โน้ตดนตรีสากลแต่ละตัวจะบอกถึงค่าความยาวของตัวโน้ตที่ต่างกัน ซึ่งสามารถทราบได้จากสัญลักษณ์ของตัวโน้ตดังนี้ เรามาทำความรู้จักกับโน้ตตัวแรกกันเลยนะครับ ลักษณะนะครับมันเป็นกลมๆนะครับ มีชื่อว่าโน้ตตัวกลมนะครับ มีอัตราจังหวะ 4 จังหวะนะครับ ตัวอย่างเช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อย่างนี้เป็นต้นครับ ตัวโน้ตตัวต่อไปนะครับ มีลักษณะคล้ายกับโน้ตตัวกลมนะครับ จะมีหางชี้ตรงขึ้นไปนะครับ ตัวโน้ตตัวนั้นมีชื่อว่าตัวโน้ตตัวขาวครับ จะมีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนั่นก็คือ 2 จังหวะครับ ตัวอย่างเช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 เป็นต้นครับ ตัวโน้ตตัวต่อไปนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับโน้ตตัวขาวนะครับ แต่จะมีตรงกลางนะครับ จะมีสีดำนะครับ ตัวโน้ตตัวนั้นมีชื่อว่าตัวโน้ตตัวดำนะครับ มีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาวนะครับ นั่นก็คือ 1 จังหวะครับ ตัวอย่างเช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 เป็นต้นครับ
Wow.
ตัวโน้ตตัวต่อไปนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับโน้ตตัวดำนะครับ จะมีหางอยู่ด้านข้างอยู่1เส้นนะครับ เขาเรียกตัวโน้ตนั้นว่าตัวโน้ตคาเบ็ด1ชั้นนะครับ มีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำนะครับ นั่นก็คือครึ่งจังหวะนะครับ ตัวอย่างเช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 เป็นต้นครับ มาถึงสัญลักษณ์ต่อไปนะครับ บรรทัด 5 เส้น บรรทัด 5 เส้นนะครับ ประกอบไปด้วยเส้นตรงขนานกันจำนวน 5 เส้นนะครับ และช่องบรรทัดจำนวน 4 ช่องนะครับ โดยเส้นบรรทัดเนี่ยจะมีระยะห่างที่เท่ากันนะครับ การนับเส้นหรือบรรทัด 5 เส้นให้นับตามลำดับจากล่างไปบนนะครับ โดยนับจากเส้นที่อยู่ช่องด้านล่างสุดนะครับ เป็นเส้นที่ 1 2 3 4 5 ตามลำดับนะครับ ในการบันทึกตัวโน้ตและสัญลักษณ์ต่างๆ เรามาพูดถึงกุญแจประจำหลักกันบ้างนะครับ กุญแจประจำหลักคือสัญลักษณ์ทางดนตรีชนิดหนึ่ง ที่ใช้แสดงถึงระดับเสียงของตัวโน้ตที่บันทึกกำกับไว้ที่ตำแหน่งเริ่มต้นของบรรทัด 5 เส้น ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกชื่อและระดับเสียงของตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดเส้นนั้น อันได้แก่ กุญแจซอลและกุญแจฟาครับ กุญแจซอลนะครับหรือกุญแจ G นะครับคือกุญแจที่กำหนดให้โน้ตเสียงซอลนะครับอยู่บรรทัดเส้นที่2นะครับกุญแจชนิดนี้นะครับนิยมมากนะครับในกลุ่มนักดนตรี นักร้องใช้กับเครื่องดนตรีที่นิยมทั่วไปนะครับเช่นกีตาร์ไวโอลินทรัมเป็ตและอื่นๆครับ
Wow.
เมื่อตัวโน้ตนะครับมาอยู่บนบรรทัด 5 เส้นในกุญแจซอลแล้ว ลักษณะตัวโน้ตจะเป็นดังนี้ครับ จะเป็นเสียงโด เร มี ฟา ซอล ลา ที โดสูง เป็นต้นครับ ต่อไปนะครับ กุญแจฟาหรือกุญแจ F คือกุญแจที่กำหนดให้โน้ตเสียงฟาหรือเสียง F เนี่ยอยู่บนเส้นที่ 4 นะครับ กุญแจชนิดนี้นิยมใช้กับเสียงร้องหรือเครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำ เช่น เชลโล เบส ทรอมโบน และอื่นๆครับ กับอีกกุญแจหนึ่งนะครับ กุญแจฟา เมื่อตัวโน้ตอยู่ในบรรทัด 5 เส้นของกุญแจฟา ลักษณะตัวโน้ตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงโด เสียงเร เสียงมี เสียงฟา เสียงซอน เสียงลา เสียงที และเสียงโดสูงครับ เรามาดูสัญลักษณ์ต่อมานะครับ ก็คือเครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ใช้เขียนกำกับหน้าตัวโน้ตหรือหลังกุญแจประจำหลักนะครับ เมื่อต้องการแปลงเสียงให้สูงขึ้นต่ำลงนะครับ หรือกลับมาเป็นเสียงปกติเหมือนเดิมนะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ ประกอบไปด้วย 5 ชนิดดังนี้ เครื่องหมาย sharp เครื่องหมายแฟลตเครื่องหมาย natural เครื่องหมาย double sharp และเครื่องหมาย double flat ครับ เรามาดูเครื่องหมายแปลงเสียงเครื่องหมายแรกกันเลยนะครับ เครื่องหมาย sharp นะครับ เครื่องหมาย sharp นะครับ มีไว้สำหรับแปลงเสียงตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงขึ้น ครึ่งเสียงหรือ semitone ครับ เครื่องหมายต่อมานะครับ เครื่องหมายแฟลตนะครับ มีไว้สำหรับแปลงเสียงตัวโน้ตให้มีระดับเสียงต่ำหรือลดลงครึ่งเสียงหรือครึ่ง semitone ครับ เครื่องหมายต่อไปนะครับ เครื่องหมาย natural นะครับ เครื่องหมาย natural นะครับ มีไว้สำหรับแปลงเสียงตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับ ครึ่งเสียงให้กลับมาเป็นเสียงปกติครับ เครื่องหมายต่อไปนะครับ เครื่องหมาย double sharp นะครับ มีไว้สำหรับแปลงเสียงตัวโน้ตให้มีระดับเสียงสูงขึ้น 2 ครึ่งเสียงนะครับ หรือ 1 เสียงเต็มครับ เครื่องหมายต่อไปนะครับ เครื่องหมาย double flat นะครับ มีไว้สำหรับแปลงเสียงของตัวโน้ตให้มีระดับเสียงต่ำลง 2 ครึ่งเสียงนะครับ หรือ 1 เสียงเต็มครับ เป็นกันอย่างไรบ้างครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมหมั่นทบทวนอยู่บ่อยๆนะครับ จะทำให้นักเรียนเกิดความรู้และความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ห้องเรียนดนตรีออนไลน์นะครับ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ของโรงเรียนอนุบาลพานทองวัดหนองกระทุ่ม คุณครูผู้สอนว่าที่ร้อยตรีชัชนะเฮงสกุล หรือคุณ Kru Torr นะครับ ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ